เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ่มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ถ้ามีคนมาพูดกับเราว่าเราทุกคนเป็นตัวการทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม เราอาจจะงงๆนะคะ เอ๊ะเราทำอะไรลงไปหรอ คิดไม่ออก จริงๆแล้วก็คือเราต้องกินต้องบริโภคของทุกวันนะคะ แต่ละคนก็จะมีของเหลือใช้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารเศษใบไม้ใบหญ้ากระดาษแก้วพลาสติก ขยะเปียก ขยะแห้ง ทิ้งกันคนละชิ้น 2 ชิ้น รวมกัน กลายเป็นขยะกองโตค่ะ กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่า ประเทศไทยของเรา เกิดขยะขึ้นวันเดียวนะคะ 40,000 ตัน หรือประมาณ 40 ล้านกิโลกรัม ใหญ่ขนาดไหน เยอะขนาดไหน ต้องจินตนาการเอาค่ะ ลำพังแค่การพยายามแยกขยะให้มันเกิดการย่อยสลายไม่ทำลายโลกก็หนักพอแล้ว แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นอีกว่า ขยะที่ไปกองกองนั้น เกิดมลพิษขึ้น มีปัญหากระทบกับชาวบ้านและเด็กๆ วันนี้เห็นปัญหาที่เป็นรูปธรรมชัดเลยค่ะ ที่โรงเรียนบ้านหนองปลิง จังหวัดมหาสารคาม เด็กๆถึงขั้นต้องอพยพค่ะ ย้ายโรงเรียนหนีกองขยะ ปัญหาเป็นอย่างไร เอิร์ธจะเล่าให้ฟังค่ะ
ขอบคุณครับ ผมชื่อเด็กชายมงคลอุทัยดา อยู่ป.3 บ้านของผมขายไข่ปิ้งขั้นตอนแรกเราต้องเจาะรูหม้องนี้แล้วเราสั่นไข่ออก แล้วเราก็ต้องเอาเครื่องปรุงมาใส่ครับ ใส่เราก็ต้องเทเข้า รูเก่าครับ แล้วเราเอาไปนึ่งเอามาย่างขายครับ
เสียบตรงๆนะลูก เสียบตรง
คันเราขายลูกละ4ครับ ไปคันเราขายเป็นไม้เราขายไม้ละ10ครับ คนในหมู่บ้านหรือคนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมาครับ มาจอดซื้อครับ
สิซื้อ เอาสองไม้
รายได้เสริมครับ พอได้อยู่ได้กินได้ซื้อขนมให้ผมไปโรงเรียนครับ
ตึกยังดีๆอยู่เลยอะเนี่ยเสียดายเนาะ
เหม็นจนกินข้าวบ่ได้เลยครับ
แล้วที่มันเหม็นๆคือมันมาจากตรงนี้เหรอครับ
มาจากตรงนี้กับตรงนู้นครับ
ฝนตกหนักอย่างนี้ทุกวันบอกค่ะ
สนับสนุนโดย โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
กันยายน 2543 โรงเรียนบ้านหนองปลิง กลายเป็นโรงเรียนร้าง ทั้งที่อาคารหลังใหม่เพิ่งสร้างเสร็จ ครูและนักเรียนตัดสินใจอพยพหนีปัญหามลพิษจากกลิ่นขยะ ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนไปประมาณ 300 เมตร เอิร์ธ
ห้องสมุดครับ
เด็กชายมงคลอุทัยดา อยู่ชั้นป.3 รับรู้
ครับ
และเผชิญกับปัญหานี้เช่นเดียวกับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปลิงอีก
1 2 3 เป็นห้องสมุดครับ
130 กว่าคน อ๋อ3นี่เป็นห้องสมุดและนั้นก็เป็นของป.1
ครับ ครับ
ตึกยังดีๆอยู่เลยอะเนี่ยเสียดายเนาะ
ครับ
ย้ายกันไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยต้องปิดไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับ โรงเรียนของผมใบไม้รก เพราะมันร่วงจากต้นลงมาครับ
อืมอ้าวปกติเห็นปกติเป็นโรงเรียนก็ต้องสะอาดสะอ้านแต่นี่ไม่มีคนอยู่เด็กๆไม่อยู่มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ครับ
มันก็เหม็นมาโดนหลายปีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าเอาละเทอมนี้เราจะต้องย้ายหนีแล้วเป็นเพ่ออย่างคะ
เหม็นจนกินข้าวบ่ได้เลยครับ
เหรอกินข้าวบ่ลงเลย
ครับ
มันเป็นยังไงอีก
แมงวันมันหลายเวลาเรากินข้าวครับ
อืม
กินข้าวยามมื้อวันแมงวันก็บินมาครับ มาจับแนวกิน
อืม
เรากินแล้วท้องมันก็เสียครับ บางคนก็เวียนหัวครับ บางคนก็คอแห้ง
ข้าวแห้งก็กินน้ำ
กินแล้วพอเรามาเล่นมันก็คอแห้งคือเก่าล่ะครับ
เรียนซ้ำใดอันเวลาเรียนหนังสือเด็กๆต้องเฮ็ดยังไงล่ะคะ
เฮ็ดแบบนี้ครับ เอามือขวาเขียนหนังสือไปเลยครับ
แล้วรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องอยู่ครับ
กองขยะมันใหญ่ขนาดไหนคะที่ว่ามันสร้างปัญหาขนาดนี้เนี่ย
ใหญ่กว่าโรงเรียนเลยครับ
ขนาดใหญ่กว่าโรงเรียนหมายถึงความกว้างหรือความสูงของมันล่ะคะ
ทั้งกว้างทั้งสูงครับ
<laughs> ทั้งกว้างทั้งสูงใหญ่กว่าโรงเรียนมิน่าโรงเรียนเลยแพ้ต้องหนีไปเลยใช่ไหมคะว่าแต่กองขยะมันอยู่ตรงไหนเริ่มได้กลิ่นตุยๆแล้วเหมือนกันกองขยะอยู่ตรงไหนคะ
ครับ อยู่ทางนู้นครับ
เทศบาลเมืองมหาสารคามซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหนองปลิงไปประมาณ10 กิโลเมตรซื้อที่ดินบริเวณนี้ไว้สำหรับกำจัดขยะจากเขตเทศบาลวันละประมาณ30 ตัน 30 ตันทุกวันเป็นเวลานับ10 ปีมาแล้ว ก็เลยกองใหญ่เป็นภูเขาอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะแล้วที่มันเหม็นๆคือมันมาจากตรงนี้เหรอครับหรือมาจากตรงไหน
ครับ มาจากตรงนี้กับตรงนู้นครับ แต่ต้นนี่มันเป็นพื้นดินซื่อๆครับ บัดนี้ขยะอยู่พู้นเพิ่นบ่มีหม้องเอามาถิ้มครับ
อืม
เพิ่นเลยว่าสิหาหม้องถิ้ม เพิ่นเลยเห็นหม้องนี้มันกว้างใหญ่ครับ เพิ่นเลยเอามาถิ้มหม้องนี้ครับ
อืม
มันเลยเป็นกองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
อืมจากกี่ปีมาแล้วค่ะ
หลายปีมาแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมเห็นเลยครับ
ก่อนหน้านี้ขยะก็ส่งกลิ่นรบกวนอยู่แล้วค่ะบางส่วนถูกเผาทิ้งแต่ว่าส่วนใหญ่ถูกกองไว้เฉยๆต่อมาเมื่อปลายปีที่แล้วเทศบาลเมืองมหาสารคามมีโครงการกำจัดขยะด้วยวิธีการฝังกลบซึ่งกรมควบคุมมลพิษกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเสนอว่าเป็นวิธีการกำจัดขยะที่ถูกหลักสุขาภิบาลและเหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทยในตอนนี้ค่ะการฝังกลบต้องขุดบ่อขนาดใหญ่และจัดการพลิกรื้อขยะทั้งหมดเพื่อย้ายลงไปในบ่อ ช่วงขนย้ายขยะ ซึ่งหมักหมมมานานแสนนานนี่แหละค่ะทำให้เกิดกลิ่นตลบอบอวนจนกลายเป็นมลพิษขั้นรุนแรง ทางเทศบาลยืนยันว่าปัญหาจะหมดไปหลังจากโครงการก่อสร้างทั้งหมดเสร็จสิ้นภายในปีนี้ แต่เอิร์ธบอกว่า รอให้ถึงวันนั้นคงจะไม่ไหว ย้ายหนีดีกว่าค่ะ โรงเรียนใหม่ห่างจากที่เก่า 2 กิโลเมตรครึ่งค่ะ จากเคยนั่งเรียนในตึกอาคารมาตรฐาน ถึงตอนนี้เด็กๆมีเพียงเพิงสังกะสีไม้อัดชั่วคราว 4 หลัง ซึ่งพ่อแม่ลุงป้าน้าอามาช่วยกันสร้างให้ค่ะ มาอยู่ที่นี่ปัญหาเรื่องกลิ่นหมดไป แต่ก็มีปัญหาอื่น
ชั้นนี้ครับ
ตามมามากมาย เอิร์ธบอกว่าแค่เรื่องฝนเรื่องเดียวก็แก้กันไม่ตกแล้วค่ะเอ๊ะละอาคารเฮียนมันสิรั่วบ่น้ออะ
ครับ ไหนครับ นี่ครับห้องผม
ดำเรียนตาลคุณ
สวัสดีครับ
เสียงดังคุยกันไม่ สายฝนสาดสังกะสีส่งเสียงรบกวนการสอน อยู่โรงเรียนเก่า คอแห้งเพราะขยะ พอมาอยู่ที่นี่ คอแหบเพราะสู้เสียงฝน เอิร์ธบอกว่าไปคุยกันนอกห้องเรียนดีกว่า สักครู่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ปิดไหมคะ แล้วประตูเข้าอยู่ทางไหนคะ ที่เกิดขึ้นที่มีกองขยะกองใหญ่มากแล้วเด็กๆก็อยู่ไม่ได้ต้องย้ายมาเนี่ย จริงๆมัน มีวิธีแก้ปัญหาแบบอื่นไหม ที่น้องเอิร์ธคิดอะ
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
อาคารชั่วคราวมุงสังกะสี4หลัง แบ่งให้อนุบาลหลังหนึ่ง อีก3หลังกั้นแบ่งครึ่งเป็น6ชั้นเรียนสำหรับป.1 ถึงป.6 ส่วนนี้คือโรงอาหารค่ะ ก่อสร้างกางเต็นท์อย่างง่ายที่สุดโดยฝีมือชาวบ้าน ซึ่งมองดูปัญหาที่ลูกหลานต้องเผชิญหน้าด้วยความเป็นห่วง
พ่อของผม มาซอยมุงสังกะสี มาซอยแอ้มข้างโรงเรียนครับ
และเด็กน้อยมาเฮ็ดหยังค่ะ
มาลกหญ้าครับ
ถอนหญ้า
ครับ
หยังอีก
มาซอยถางหญ้า
ถางหญ้า
จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ครับ
ถอนหญ้าจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ โรงเรียนหลังใหม่นี่มันมีปัญหายังไดพ้องค่ะ
เวลาเราเรียนฝนก็ต้องย้อยลงมาใส่เรา เราก็หนาวเลยครับ ยามร้อน เราก็สิร้อนครับ ยามหนาว เราก็สิหนาวคันเราใส่เสื้อกันหนาวมาเราก็สิพออยู่ครับพออุ่นอยู่ครับ ไฟก็บ่มีแหมครับ บ่มีติดแอร์นำห้องน้ำคันเด็กน้อย บ่พอใช้ ก็เข้าดงครับเข้าป่า
ทางใด
ทางพู้นครับ น้ำก็บ่มีครับ
น้ำกินเอามาจากใด มาจากไหน
ผมว่า เวลาฝนตกครับคันฝนบ่ตกครูก็สิเอามา
แล้วครูเอามายังไงเอาใส่อะไรมา
เอาใส่รถครับ
โรงเรียนบ้านหนองปลิงแห่งใหม่นี้ สร้างขึ้นบนพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้านหนองปลิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูทำอาหารครับ
โดยการประสานงานของอาจารย์ใหญ่
ลอดช่อง ลอดช่องลอดช่องของหวาน
อาจารย์เก่งตลาดธานีค่ะ
ของหวานลอดช่อง
ตอนนี้สิ่งที่คิดว่าคุณครู อาจจะพอพ้นระยะช่วงปรับตัวไปแล้วเนี่ยคุณครูคิดว่าโรงเรียนต้องการอะไรที่เป็นเรื่องเร่งด่วน
เกี่ยวกับอาคารนะครับ อาคารทีนี้ทางโรงเรียนก็เคยติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แต่ว่า ทางหน่วยเหนือท่านตอบมาว่าท่านก็ประสานงานอยู่ยังไม่ตกลงเรื่องงบประมาณนะครับพึ่งตัวเองไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ความช่วยเหลือส่วนใหญ่มาจากที่ไหนมั่งอะคะ
เดี๋ยวนี้ ช่วยเหลือขั้นพื้นฐานอันดับแรกก็มาจากชาวบ้านผู้ปกครองชาวบ้านมาช่วยบริจาคแรงงานแล้วก็วัสดุสิ่งของแล้วก็อบตในพื้นที่ด้วยนะครับอบต.น้องปิงนี่แหละ นอกจากนั้นก็ยังมีทางเทศบาล เขาก็ให้รถมาปรับพื้นที่รถเกรดรถแมคโครเข้าใหม่
เด็กๆย้ายมาอย่างนี้อย่างน้อยก็มีความสุขขึ้นละเมื่อเทียบกับเดิม
ครับความสุข บรรยากาศก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
เกิดความไม่สะดวกหลายๆอย่างในโรงเรียนแห่งใหม่ ทั้งอาคาร น้ำไฟ สนามเด็กเล่น ตลอดจนการเรียนการสอนที่ยังไม่คล่องตัวดีนัก แต่ปัญหาทั้งหมดนี้ เด็กๆสามารถปรับตัว และช่วยกันสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นมาได้ทีละน้อย สิ่งเดียวที่ทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและเป็นสุข คืออยู่พ้นรัศมีอันตรายของกลิ่นขยะ สุขภาพจิตแจ่มใส สุขภาพกายหายห่วง ช่วยให้เด็กๆมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นค่ะ
แม้นฝน ตกกระหน่ำ แต่ลำบาก ยังยิ้มสู้ ให้โลกรู้ ว่าเรา ไม่ยอมแพ้ ที่แห่งนี้โรงเรียนหลังนี้ เท่าที่มีจะช่วยกัน สร้าง ขึ้น มาใหม่ หลังฝนซา หวังว่า อากาศคงดี ความขัดแย้ง ผ่านมาถึง ภาพนี้หรือ คือความจริง หวังว่าคนคงหัน มาสนใจ แก้ปัญหา ให้โลกเด็กๆน่าอยู่กว่าเดิม
ตกลงว่าโรงเรียนเก่ากับโรงเรียนใหม่ โรงเรียนไหนมีอิหยังดีอิหยังเป็นข้อบดีนั่น
โรงเรียนเก่าครับ ผมก็คิดฮอดห้องที่เจ้าของเรียนอยู่ครับ
ห้องเรียนที่หนูเรียนประจำ
ครับ อยู่ดีๆก็ได้จากมาครับ
ที่เกิดขึ้นที่มีกองขยะกองใหญ่มากแล้วเด็กๆก็อยู่ไม่ได้ต้องย้ายมาเนี่ย จริงๆมัน มีวิธีแก้ปัญหาแบบอื่นไหม ที่น้องเอิร์ธคิดอะ เฮ็ดยังไงดีค่ะ
นี่ครับ แยกกันออกไปครับ
ขั้นตอนแรกแยกออกไปแยกยังไงคะ
นี่ ครับ เราต้องเอาของที่มันดีหมู่ดีๆเราต้องแยกมาไว้ทางหนึ่งครับ หมู่ที่บ่ดีเราต้องแยกออกไปไว้ทางหนึ่งครับ
ของที่สามารถเอาไปใช้ได้ใหม่ก็เอากลับไปใช้ได้
ครับ
ของที่ใช้ไม่ได้แล้วก็เอาไปทิ้ง
ครับ
ขยะมันก็คงจะกองเล็กลงนะ
ครับ
คนก็จะเดือดร้อนน้อยลง เอ๊ะ ไปบอกเทศบาลเขาดีไหม บอกยังไงดี
ดีครับ
ไปบอกเขาว่ายังไง
บอกว่า อย่าเอาขยะมาทิ้งอยู่หลายครับ
เออ
บ้านเมืองเรา มันบ่เจริญดอก
ยังไม่รู้ว่าโครงการก่อสร้างระบบฝังกลบของเทศบาลเมืองมหาสารคามจะเสร็จสิ้นเมื่อใด และจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของบ้านหนองปลิงอีกหรือไม่ ถ้าปัญหายังเรื้อรัง ทางโรงเรียนก็คงต้องหาทุนมาสร้างอาคารถาวรหลังใหม่ แต่ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดี ภายในเวลาไม่นานนัก เอิร์ธกับเพื่อนๆ คงได้ย้ายกลับไปโรงเรียนเก่าที่รักและผูกพันอีกครั้ง ปัญหาการจัดการขยะไม่ได้มีเฉพาะที่โรงเรียนบ้านหนองปลิงจังหวัดมหาสารคามเท่านั้นนะคะ ปัญหาอย่างที่เราเห็นเกิดขึ้นทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกประเทศทั่วโลก สำหรับเราทุกคนลงมือช่วยเหลือโลกของเราได้ตั้งแต่บัดนี้ก็คือ คิดก่อนซื้อค่ะ คิดก่อนใช้ แล้วก็คิดก่อนทิ้ง ว่าสิ่งที่เราได้ใช้ไปนั้นคุ้มค่าหรือยัง พยายามทำให้เกิดขยะน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้บรรดาขยะเหล่านี้จะได้ไม่เป็นกองโตแล้วก็สร้างปัญหาเหมือนอย่างที่เราได้เห็นที่โรงเรียนบ้านหนองปลิงนะคะ สำหรับช่วงอย่างนี้สิหาร2วันนี้จะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนปรีดาวิทย์ค่ะ ไปดูสิคะว่าโรงเรียนหนึ่งในโครงการรุ่งอรุณนั้นเขาทำอย่างไรกับการใช้ขยะให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
ช่วงอย่างนี้สิหารสองสนับสนุนโดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
เศษขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้มีพลังงานปริมาณมหาศาลซ่อนอยู่ เพราะกว่าเราจะได้วัสดุต่างๆมาต้องใช้พลังงาน สารสังเคราะห์ สารเคมี และทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก สุดท้ายก็กลายเป็นภูเขาขยะ สร้างปัญหามลภาวะอยู่ทั่วโลก คุณครูและนักเรียนโรงเรียนปรีดาวิทย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ช่วยกันคิดหาวิธีการนำเศษขยะกลับมาใช้ซ้ำ ด้วยการดัดแปลงเป็นสื่อการสอน พี่ๆช่วยกันประดิษฐ์ให้รุ่นน้องใช้ค่ะ
นี่คือช้อนไอศกรีมที่พี่เก็บมาให้น้องๆเล่น นี่มันเป็นสื่อการผสมคำ อย่างเช่นตัวนี้พอโองอโพง
พโองอพง
แบ่งบางส่วนไว้ให้น้องอนุบาลใช้เป็นสื่อหัดแยกสี ส่วนไม้ไอศกรีมใช้ได้ทั้งชุดสุดคูณ ไม้ผสมคำ ไม้ตัวโน้ต ไม้คำศัพท์ และใช้ในวิชาวิทยาศาสตร์
นี่คือสื่อที่เราทำมาจากถ้วยไอศกรีม เราอาจจะนำมาเขียนในรูปของการแจกรูปคำ
ทั้งหมดนี้ทำจากกล่องใส่ช็อกค่ะ
นี่คือปฏิทินตั้งโต๊ะที่เราไม่ใช้แล้ว เรานำมาทำสื่อได้ในทุกๆวิชา
ยังมีเศษวัสดุอีกหลายชนิดที่เรานำมาดัดแปลงเป็นสื่อการสอนและของใช้ต่างๆได้ ช่วยลดการใช้พลังงานลดภูเขาขยะและค่าใช้จ่าย แต่ได้งานหลายต่อ หารสองอย่างนี้ได้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กิจกรรมท้ายรายการที่เด็กๆชอบกันมากเลยนะคะ ในระยะนี้ก็คือกิจกรรมจากใจดวงน้อยถึงคุณลุงตะวันค่ะ วันนี้มีใจดวงเล็กๆดวงหนึ่งอยากจะพูดกับคุณลุงตะวันค่ะ
ผมอยากจะถามว่าพระอาทิตย์ทำไมถึงตกขอบฟ้าช้าจริงๆ เพราะเด็กๆเขาบอกว่าอยากเล่นกลางสนาม จะได้ไม่ร้อน
ผมอยากขอบคุณคุณลุงพระอาทิตย์มาก ที่ทำให้ผมรู้ เวลาก็คนอยู่เขาไม่มีนาฬิกาเขาต้องดูพระอาทิตย์ครับ
และตัวอย่างจดหมายประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ จดหมายของเด็กชายสรันฝายรี จากจังหวัดชลบุรีค่ะ บอกมาว่าที่บ้านมุงหลังคาสังกะสี เวลาแสงมหัศจรรย์ของคุณลุงส่องลงมา น้ำในกระเพาะแทบจะเดือด อยากให้คุณลุงเมตตาช่วยขยับร่างกายอันใหญ่โตออกไปอีกสักนิด กิติยาพรใจคำจากเชียงราย อยากให้คุณลุงเล่าเรื่องตอนไปให้แสงสว่างที่ประเทศต่างๆในยุโรปว่าเหมือนประเทศไทยหรือเปล่า เด็กชายอดิศักดิ์ดวงประเพงจังหวัดมหาสารคาม เคยตะโกนถามคุณลุงตั้งหลายครั้งว่าทำไมมนุษย์ถึงมีความเห็นแก่ตัวมากเหลือเกิน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบ ใครอยากจะเขียนมาเขียนมาได้ค่ะ แต่จะต้องส่งมาก่อนวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ รางวัลถ้าหากว่าเป็นจดหมายฉบับที่ถูกใจพี่ๆจะพิจารณา มีทั้งหมด 15 รางวัลด้วยกันเป็นทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาท จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และมีรางวัลชมเชยด้วยค่ะ รางวัลชมเชยเป็นเทปเพลงที่เคยออกในรายการทุ่งแสงตะวันอีก 15 รางวัลด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้ได้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาขยะแล้ว สัปดาห์หน้ามาดูวิธีการจัดการขยะอย่างได้ผลและน่าสนใจมากเลยค่ะ นั่นก็คือธนาคารขยะที่ชุมชนวัดกลาง เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานครค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาแยกกันเก็บหมดเลยค่ะ แทบจะไม่มีให้เห็นเลยค่ะ
มี900กว่าบาทแล้วค่ะ 946 บาท